การเป็นผู้ที่รู้จักอดทนอดกลั้น จัดว่าเป็นมงคลชีวิตหรือไม่ คำตอบมีอยู่ในเช้านี้ที่อุทัยธานี สวัสดีครับ พบกับ phaawet เช้านี้ที่อุทัยธานี เช้านี้มีข้อคิดดีๆมาฝากกันนะครับ มงคลชีวิต 38 ประการ ข้อที่ 27 ขันตีจะเอตัมมังคลมุตตมัง การเป็นผู้ที่รู้จักในการฝึกจิตให้อดทนต่อความเหนื่อยยากลำบากทั้งทางกายทางใจ อดทนต่อความเหนื่อย ร้อน หนาว หิว ในทางกาย และอดทนต่อความโลภ ตัณหา อุปาทาน และสิ่งต่างๆในทางใจ สิ่งเหล่านี้จัดว่าเป็นมงคลชีวิต พบกันใหม่เช้าวันพรุ่งนี้กับ phaawet